แล้วจากที่ดูอะครับที่บอกว่าวันหนึ่งเป็นสิบคลิปเลยเนี่ยใช้เวลาสองสัปดาห์
ค่ะ
ดูทั้งดูทั้งสองสัปดาห์ดูทุกวันเลยเหรอครับ
แทบทุกวันเลยค่ะ
นัดกับทาง Project Planner ยังไงบ้างครับมีการประสานงานกับแอดมินยังไงครับ
ตอนนั้นนัดกับ Project Planner นัดมาวัดหน้างานหลังจากที่ทำสัญญาบ้านเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็อีกประมาณสองสัปดาห์เหมือนกัน
อ๋อ สองสัปดาห์เหมือนกัน
ค่ะ
นั้นเนี่ยตอนที่ติดต่อเรียบร้อยแล้วตอนนั้นชำระเงินค่าวัดหน้างานไปเท่าไหร่ครับ
จ่ายไป สองพัน
สองพัน บาทโอเคครับ
ค่ะ
สองพัน บาทนี้ก็มาวัดหน้างานมาดูหน้างานให้ตอนที่เซ็นสัญญา สองพัน บาทนี้เราคืนให้เต็มจำนวนไหมครับ
คืนเต็มค่ะ
คืนเต็มเลยไม่ได้แอบไปลดอะไรออกไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่มี
ครับก็หลายๆท่านอาจจะยังแบบว่าไม่ไม่เคยที่แบบชำระเงิน สองพัน บาทเนาะ สองพัน บาทเนี่ยก็จะเป็นค่าเดินทางแล้วก็ค่าแนะนำในส่วนของการแนะนำเนี่ยเราก็จะมาอธิบายหน้างานตรงนี้ครับอยากจะให้พูดนิดนึงครับว่าตอนที่ Project Planner เข้ามาเนี่ยเขาแนะนำอะไรบ้างแล้วก็ให้อะไรกับท่านเจ้าของบ้านบ้างครับ
ตอนที่เข้ามาตอนที่ดูที่ครัวนะคะเขาก็แนะนำว่าครัวตรงกั้นระหว่างโซนครัวกับโซนซักล้างอะค่ะจะกั้นได้ประมาณนึง
ครับ ครับ ครับ
คือว่าครัวจะค่อนข้างเล็กลงเพราะว่าติดหน้าต่าง หน้าต่างมันออกมาเยอะ เธอเลยทำให้ครัวเนี่ยแคบลง
ครับ ครับ
แล้วก็เคาน์เตอร์ก็เป็นรูปตัว L แล้วก็
ครับ
เออเตาแก๊สก็ควรจะอยู่ตรง L ฝั่งนี้แล้วก็ซิงก์ก็อยู่
ครับ ครับ
L อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็จะมีพื้นที่เหลือหน่อยหนึ่ง
แล้วหลังจากที่เซ็นสัญญาเรียบร้อยชำระเงินงวดที่หนึ่งอะครับเรามีความมั่นใจไหมครับว่าเราจะจ่ายเงินงวดที่หนึ่งก้อนนี้ให้กับบริษัทแล้วบริษัทจะไม่ทิ้งงานจะมาทำงาน
มั่นใจว่ามาแน่ๆ ต้อง ต้องเริ่มงานแน่ๆค่ะ ได้คุยกันในกลุ่มไลน์ค่ะ
ครับ
ค่ะ มีหลายกลุ่มแล้วเราก็ยังได้คุยกับ Project Planner อยู่เรื่อยๆ
อ๋อ
ช่วงที่ยังไม่ได้เริ่มงานค่ะ ยังได้คุยกันอยู่
ในในไลน์กลุ่มนี้ก็คือจะมีพนักงานบริษัทหลายหลายส่วนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะมี support จะมี project planner จะมีการเงินอะไรประมาณนี้อยู่ในกลุ่มนั้นถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วขออนุญาตถามครับช่างใช้ระยะเวลาในการต่อเติมครับในงานต่อเติมหลังเนี้ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามีงานหลังคาหน้าบ้านมีงานปูกระเบื้องหน้าบ้านด้วยนะครับแล้วก็ต่อเติมห้องครัวหลังบ้านต้องบอกว่าเป็นงานต่อเติมที่เต็มรูปแบบเลยก็คือถ้าเป็นทาวน์โฮมเนี่ยจะต่อไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วใช้ระยะเวลาการทำตั้งแต่วันที่เซ็นสัญญาจนวันจบเนี่ยนานไหมครับ
ไม่นานค่ะ เดือนกว่าๆ
เดือนกว่าเองเหรอครับ
ไม่ ไม่ถึงสองเดือนด้วยซ้ำ
ครับ
คือสัญญาเนี่ยระบุไว้ แปดสิบห้า วัน แต่ไม่ถึงค่ะ
ครับ แสดงว่าหลังนี้ก็เสร็จไปพอสมควรแล้วนานนานหรือยังครับเสร็จไปนาน
นานแล้วค่ะ ก็ประมาณสองเดือนกว่า แต่ว่าเพิ่งย้ายมาอยู่ได้เดือนกว่า
สองเดือนกว่าๆตรงนี้ครับมีอะไรชำรุดบกพร่องไหมครับมีน้ำรั่วมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมครับ
ๆยังไม่เจอเลยค่ะ
ยังไม่เจอนะครับ
ไม่เจอ